บีม
ชีวิตยังไม่ดีขึ้นอีกเหรอเนี่ย
เลิกทำนิสัยเดิมๆเถอะนะฉันขอร้อง
นี่พ่อหนุ่ม อย่ามาปีนเกี่ยวกับคนรวยๆอย่างพวกฉัน เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวโดน เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเชิญด้านในกันได้เลยนะครับ
ปีเตอร์
บีม
เฮ้ยบีม ช่วงนี้แกดวงตกหรือเปล่าเนี่ย
ใครเหรอจ๊ะเนื้อทอง รู้จักกันด้วยเหรอ
ก็แฟนเก่ายายบีมมันนะคะเสีย
ไงจ๊ะปีเตอร์ ถูกฉันทิ้งไปตั้งนานแล้ว ชีวิตยังไม่ดีขึ้นอีกเหรอเนี่ย
โอ๊ย ฉันว่าไม่ต้องไปถามไถ่มันหรอกบีม ถ้าชีวิตมันดีขึ้นจริง มันคงไม่มาเป็นพนักงานเปิดประตูคอยต้อนรับเรา เหมือนสุนัขรับใช้แบบนี้หรอกบีม
ก็จริงของแกนะเนื้อทอง
บีมเนื้อทองพวกเธอก็อายุมากขึ้นกันแล้ว เลิกทำนิสัยเดิมๆเถอะนะฉันขอร้อง
นี่พ่อหนุ่ม ขอร้องอะไรของแก สาวๆเขาก็พูดถูกกันแล้ว แกเป็นแค่ดอแมน อย่ามาปีนเกี่ยวกับคนรวยๆอย่างพวกฉัน เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวโดน
อุ้ยอุ้ยดูสิ มันกลัวแฟนฉันด้วยอะบีม
เสียนี่มีอำนาจบารมีเทสุดๆไปเลยค่ะ
เชิญพวกคุณเข้าไปเถอะครับรีบกันไม่ใช่เหรอ
ฉันไปแน่จ้ะ แต่ก่อนไป ฉันขอถามอะไรอย่างหนึ่งสิ
ถามอะไรบีม
ไหนๆแกก็เป็นพนักงานเปิดประตูแล้ว แก รับเช็ดรองเท้าด้วยไหมอ่ะ
บีม
หืมไม่เอาไม่เอา อย่าโกรธสิ ฉันแค่คิดว่าแฟนเก่าอย่างแกเหมาะกับการเช็ดรองเท้าพวกฉันดี
ไปเถอะบีม พูดกับมันไปก็เปลืองน้ำลายเปล่า
ใช่ เวลาของพวกเราเป็นเงินเป็นทอง เราเข้าไปฉลองกันข้างในดีกว่าบีม
ค่ะเสีย ไปจ่ายเนื้อทอง ไป ไปก่อนนะปีเตอร์ ถ้าอยากเช็ดรองเท้าฉันเมื่อไหร่ ก็บอกฉันนะ ศักดิ์ศรีอ่ะ มันกินไม่ได้หรอกนะ ขอบคุณคุณลูกหมูมากเลยนะคะ ที่อุตส่าห์ต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดี
ไม่ต้องขอบคุณหรอกค่ะ พวกคุณได้รับเลือกการเสนองาน ทางเราก็ต้องจัดงานต้อนรับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ครับ พวกผมดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์ของคุณลูกหมูนะครับ
ฉันก็ดีใจเช่นกันค่ะคุณชัด งั้นเชิญพวกคุณตามสบายก่อนนะคะ ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำสักครู่
ได้ค่ะคุณลูกหมู
นี่ถ้าบีไม่ได้เสียช่วยดำเนินงานให้ ป่านนี้งานไม่ผ่านนะคะเนี่ย
แหมก็พูดเกินไปบีม ยอจนเสียเขาลอยละ
เอ้า ก็ฉันพูดความจริงนี่นา
บีมบีม
เดี๋ยวก่อนสิ
มีอะไรบีม
มาใกล้ๆหน่อยสิ ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
มีอะไรก็ว่ามาสิครับ
คือว่าน้ำแก้วนี้มันรสชาติห่วย เอาไปเปลี่ยนให้ฉันหน่อยสิ
ได้ครับ นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ยบีม มันจะเกินไปแล้วนะ
ก็ไม่เกินไปนะ สะใจฉันดีออก
หุยฉันชอบมาก เอาไปเลยร้อยไลค์อีบีม
ต่ำ พวกเธอนี่ทำตัวเหมือนไม่มีใครสั่งสอนเลยนะ แทนที่จะห้ามปรามกัน แต่กลับส่งเสริมกันไปในทางที่ผิด
นี่แกกล้าว่าพวกฉันเหรอ เสียค่ะเสีย ต้องจัดการมันให้นะทองนะคะ
หืม นี่แกกล้าทำให้แฟนฉันไม่พอใจเหรอ
จัดการมาเลยค่ะเสีย
แกโดนแน่
หยุดนะ พวกคุณจะทำอะไรกันอะ
คุณลูกหมู
ฉันถามว่าทำอะไร
เอ่อ คือพวกเราแค่จะสั่งสอนพนักงานปีนเกลียวคนนี้นะคะ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
ใช่ค่ะ ไล่มันออกไปเลยก็ดีค่ะคุณลูกหมู
เดี๋ยวนะคะ ฉันว่าพวกคุณคงเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะค่ะ
เข้าใจอะไรผิดเหรอครับ คุณลูกหมู
ก็คนที่พวกคุณทำพฤติกรรมแย่ๆใส่ เขาไม่ใช่พนักงาน แต่เขาเป็นสามีของฉัน
ฮะ สามีของคุณลูกหมู
จริงเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ
แล้วทำไมถึงมาเปิดประตูต้อนรับพวกเราได้ล่ะคะ
ทำไมน่ะเหรอ ก็สามีฉันเขาอยากให้เกียรติคนที่มาร่วมทำโปรเจกต์ด้วยกันนะสิ แต่เท่าที่ฉันเห็นแล้ว พวกคุณไม่ให้เกียรติสามีฉันแม้แต่นิดเดียว
เออคุณลูกหมูคะคือว่าพวกเรา
พวกคุณรู้อะไรไหม การให้เกียรติกันเป็นพื้นฐานของความเป็นคนนะคะถ้าเมื่อใดที่พวกคุณไม่ให้เกียรติคนอื่น พวกคุณก็จะไม่มีเกียรติในสายตาคนอื่นเหมือนกัน
เออคุณลูกหมูคะพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่าฉันขอยกเลิกการเสนองานของพวกคุณทั้งหมดทุกอย่างถือว่าเป็นโมฆะ
ฮะยกเลิกไม่นะครับคุณลูกหมูยกเลิกแบบนี้เสียเสียชื่อนะ
อย่าทำแบบนี้เลยนะคะคุณลูกหมูไม่งั้นพวกเราแย่จริงๆนะคะ
ไม่แย่หรอกครับเสี่ยชัดเขาน่าจะช่วยพวกเธอได้นะเขามีอำนาจบารมีนักไม่ใช่เหรอ
เสียช่วยพวกเราด้วยนะคะ
นั่นสิคะเสียต้องช่วยพวกเราด้วยนะคะ
คะเสียช่วยพวกเราด้วยนะคะ
โอ๊ยปล่อยไม่ต้องมายุ่งกับฉันตัวใครตัวมันโว้ย
เสียคะเสียเสีย รอเนื้อทองด้วยสิคะเสีย
โอ้เนื้อทองเนื้อทองโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทำอะไรกับชีวิตดีเนี่ย
โอเคไหมคะคุณ
ผมโอเคครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน